สวัสดีครับ สวนจักรพรรดิสวัสดีครับผม เนี่ยครับ <coughs> วันนี้ผม พามา วางระบบน้ำพุ่งครับผม กำลังติดแล้ว เมื่อนี้เป็นวันที่ 16 พฤษภาคม 2563 ครับ มือเล็กก็เวลาประมาณ 8:20 นาทีครับผมวันนี้นาฬิกาบ่ได้ใส่มา <laughs> ถ้าบอกให้เบิ่งนาฬิกาพร้อมเลยครับ ระบบติดตั้งน้ำพุ่ง ใครอยากเอาไปเป็นแนวทางหรืออยากไป ลองใช้ที่สวนเบิ่งกะ เอาไป ประยุกต์ปรับปรุงใช้ได้เลยครับเด้อ ผมอาจจะจนแสงได้ครับเพื่อที่จะให้เห็น เกี่ยวกับ น้ำออกมาตรงท่อน้ำพุ่งครับ แล้วก็อาจจะสั่นได้เพราะผมใช้มือถือท้าย ตรงที่ผมใช้น้ำพุ่งก็คือผมปลูกดอกขจรครับผม นี่ ก็ มีทั้งข้อดีข้อเสียแหละครับน้ำพุ่ง ข้อดีอันดับแรกก็ประหยัดน้ำครับน้ำมันออกเล็กๆน้อยๆเนาะ ไปเรื่อยๆตอนนี้ผมใช้บาดาลครับ นี่ บาดาล พลังงาน โซลาร์เซลล์ครับเห็นครับ นี่ออกมานี่ครับ แล้วก็เราก็บ่ได้ปล่อยเข้ามานี่เบิดเลยเด้ครับตอนนี้ครับ ไอ้8 นาฬิกาก็ถือว่า แห้งเด้ผมก็ปล่อยลง ตรงนู้นนะครับ เพราะว่าถ้าเราปล่อยมานี่ ยันโท ไอ้ข้างในบาดาลนะครับใส่ ยันมันระเบิดทางในผมคิดเองได้ครับบอลลูนที่ระเบิดบ่เพราะว่า น้ำมันออกมาหลายครับผมก็จำเป็นต้องปล่อยทิ่มลง ของมะพร้าวพร้อม นี่ครับ ถ้าผมปิดวาล์วตรงนั้นไว้ก็ ติดวาล์วตรงมะพร้าวไว้ก็จะแห้งกว่านี้ครับผมลองแล้วระยะมันแห้งเกิน <laughs> รัศมีก็ออกจาก ผักดอกขจรแล้วล่ะครับ นี่ รัศมีน้ำอันนี้ผมซุปใส่ผมเปิดใส่ประมาณ 10 นาทีแล้วครับ10 นาทีก็ถือว่าเปียกดีอยู่ผมก็บ่เคยเฮ็ดนะครับผมก็บ่เคยได้ เอามาใส่จากแค่ท่อน้ำพุ่งนี่ครั้งแรกในชีวิตผมเลย ติดระบบน้ำพุ่งครั้งแรกในชีวิต นะครับ นี่ ใครผู้ใดอยาก เอาไปประยุกต์ใช้หรือ เอาไป เฮ็ด ที่สวนหรือจังใดกะเอาไปเป็นแนวทางกะ ได้เลยครับผม เบิ่งเอาเด้อครับ ข้อดีข้อเสียเป็นแบบใด ลักษณะแบบใด ผมก็เปิด YouTube เบิ่งคือกันล่ะครับ กว่าจะได้ซื้อมาใช้ ซื้อในพวก Lazada Shopee จะค่อยถูกเด้อครับ พวกท่อน้ำพุ่งนี่ ขนาดกะประมาณ 1 นิ้วครับ ใส่สุบข้อท่อ 1 นิ้วได้พอดี นี่ ถ้าซื้ออยู่นำร้านกะบางเทื่อกะแพงครับ 600 อะ 500-600 ขึ้น แต่ใน Lazada ส่งฟรีกะหัก 400 กว่าบาทครับ รอ 2-3 มื้อ บ่เกินนี้แล้วครับ นี่ น้ำออกดีบ่ครับ นี่ผมขนาดผมเปิดค่อยเลยครับ บ่ได้เปิดแฮง รัศมีนี่ประมาณ 3 เมตร <laughs> 3 เมตรครับผม บ่แม่นครับผม ผมอย่างน้อย 2 เมตรอะนะครับ เห็นปะ อันนี้ตรงกลางแล้วครับเนาะ ออกไปนี่ประมาณ 2 เมตร มานี่ก็ 2 เมตร รัศมีประมาณ 4 เมตรครับผม ทั้งสองฝ่ายรวมกัน ออกไปฝั่งละ 2 เมตรครับ นี่ น้ำดีครับ เปียกซุ่ม ผมว่าข้อเสียมันคงจะเป็นแบบว่าถ้าเราปล่อยให้หญ้าขึ้นเนี่ยครับ นี่ มันจะเฮ็ดให้ เอิ้นก็บังน้ำเรา บดบังน้ำที่จะออกนะครับ ผมสังเกตเบิ่ง ขนาดถืกใบหญ้าเนี่ยนิดเดียวหนึ่ง ก็ยังติดเลยครับ แสดงว่าสวนเราต้องสะอาด ถ้าเราอยากใส่น้ำพุ่งนะครับ บางอันก็ติดก็มี ก็บางอันติดก็มี เพราะว่าผมบ่ได้ปล่อยน้ำถิ่มครับ บ่ได้ปล่อยน้ำออกก่อน ผมฟ้าวครับ ผมมื้อนี้เลขออก ผมสิไปลุ้นเลขก่อน ไปนั่งในเบิ่งก่อน <laughs> ครับผม นี่ เอาไปปลูกผักครับ ปลูกผัก ผัก โอ้ ประหยัดน้ำแฮงครับ ประหยัดน้ำดี ถ้าเอาไปปลูกผักได้นี่ โอ้ย อันไอ้ผมใส่นะครับ นี่ ผมลืมว่าท่อนิ้วหนึ่งเนี่ยผมสุบใส่พอดีเลยครับ สุบใส่แล้วก็ยางในฮัดไว้ ยางในรถ ผมว่าไปใส่แปลงผักนะจะพอดีมากเลย เพราะว่าประหยัดน้ำครับ นี่ น้ำก็ออกแฮง ผมซื้อมาม้วนหนึ่งมันได้ 200 เมตรนะ ม้วนหนึ่งผมเอาไปเก็บแล้วครับ ไอ้ 200 เมตร ผมใส่อยู่นี่บ่ถึง 50 เมตรอะครับ ประมาณแถวละ 25 เมตร ก็สิเป็น 50 เมตร ประมาณนี้ครับ บ่เกินหรอกครับ ผมดูจาก ผมย่างเบิ่งนี่ก็บ่เกินครับ บ่เกิน 25 แต่ละเส้นนะครับ ผมหมายถึงเส้นหนึ่งได้ครับ ก็ประมาณรวมกันก็ 50 เหลืออีกตั้ง 150 ความยาวนะครับ 150 เมตร เพราะว่าทั้งหมด 200 เมตร คุ้มครับ ใส่แปลงผักนี่ โอ้ย ขายผักได้เป็นหมื่นพุ้นหรอผมว่า ลงทุน 400 ครับ 400 ถ้าซื้อใน Lazada ที่ผมศึกษาเบิ่งเด้อครับ Lazada Shopee ผมบ่ได้โฆษณาให้เพิ่นเด้ แต่ผมเห็นมันถูกดี ผมก็เลยแนะนำบอกในคลิปนี้เลยครับ เพราะว่าผมไปถามในร้านเบิ่ง หรือว่าบ้านผมเป็นบ้านนอกก็บ่รู้ ในเมืองอาจจะถูกก็ได้ครับ เพราะว่าแถวร้านเพิ่นก็มาบวกกำไรเพิ่มเนาะครับเนาะ เพิ่นก็ปาเข้าไป 500-600 แล้วครับ ครับผม ก็เอาไปเป็นแนวทางครับผม ตอนแรกผมก็ใส่สายยางทด คงจะบ่ไหวครับ เดี๋ยวมื้อหน้าผมจะมาให้เบิ่งระบบมินิสปริงเกอร์ ผมเฮ็ดระบบน้ำหลายอย่างอยู่ เดี๋ยวผมจะมาค่อยทำคลิปใหม่ขึ้นมาให้เบิ่ง เพราะว่าคลิปเก่าๆ อาจจะเว้าเร็วหรือเว้าบ่เข้าใจครับ เพราะผมเป็นคนเว้าไทยแล้วลิ้นแข็ง ก็ได้เว้าแต่อีสานนี่แหละครับ ก็ค่อยฟังเอาเด้อ หรือเบิ่งภาพเอานำครับ เอาละครับผม ฝากไว้แค่นี้แหละครับ ผู้ใดสิเอาไปเป็นแนวทางก็ได้ เพราะว่าคลิปที่ยาวแล้วก็ฮ้อนพร้อมครับ <laughs> ขนาด 2 โมงอยู่เด้นี่ ระบบน้ำพุ่งครับผม ครับผม ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตาม ขอบคุณหลายๆ ที่เบิ่งครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม